สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะมืดนะคะ เขาเรียกว่า แก้บนแล้วนะคะ เนื่องจากว่า บนองค์ปู่ไว้ถ้าครอบครัวกลับคืนมา ก็จะวิ่งรอบองค์ปู่100 รอบนะคะ ดูสิโอ้โหน่ารักมากเลย นะคะ บนองค์ปู่สำเร็จนะคะ ครอบครัวกลับมาอยู่ด้วยกัน อย่างอบอุ่นแล้วนะคะ ทั้ง วิ่งลูกก็วิ่งช่วยนะคะ โอ้ สู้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  เดี๋ยวเราปิดน้ำก่อนนะคะ ไหวไหมบอส โอ้โห ไหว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 
ทุกวันนะดวงอาทิตย์ขยันนะฮะวันนี้ไม่ขยันนะฮะ
โอ้โห
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ100 รอบนี้ไม่นาน
โอ้โหได้กี่รอบแล้ว
เพิ่งจะ 10 รอบ
10 แล้ว 10แล้ว โอ้โหน้องบอสเป็นไงลูกไหวไหม
หากัน3 คนกันละกัน
สู้สู้ มา
บางทีใส่รองเท้าไม่ถนัดไงเด็ก
ไม่ค่ะ
วิ่ง ก็เขาบอกว่าถ้าไม่ได้วิ่งห้ามถ่ายนะ
เหรอ
<laughs>
โอ้โหสุดยอดเลย เอาวิ่งให้ทันพ่อลูก วิ่งให้ทันพ่อ
น่ารักจริงๆ FC อ่ะกดหัวใจ3ดวงให้พ่อแม่ลูกเร็ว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 กดหัวใจรัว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 มา หัวใจรัวรัวมา3ดวง
แอนก็วิ่งช่วยแล้ว
พี่แอนจะได้กี่รอบพี่แอนเนี่ย พี่แอนหุ่นไม่ได้นะพี่แอนอ่ะ ก็เป็นลมก่อน
อ้าวน้องไอแล้ว
ไอแล้วไอแล้วอ้าปากลมเข้าท้องอะไร เอาปากลมเข้าท้อง
เดี๋ยวเราดูภาพสวยๆจากมุมข้างบนนะฮะ กำลังบิน
อาตา
โดรน
จะไปเรียนแล้วป่ะนี่
ด้วยนะฮะ
พี่โอมบอกว่าวันนี้มีคู่ไปหรือเปล่านะโอม ให้เสือไปส่งหรือเปล่า โอ้โห
ตังค่าเทอมเมื่อไหร่
ฮะ
ฮะ
ตังค่าเทอมเมื่อไหร่วันนี้ตังค่าเทอมใช่ไหม
เขาบอกว่าไปจ่ายค่าเทอมไม่ส่งวันนี้เอานะ
1,500 อ่ะ
อันนั้นรู้ถ้ามันมีไม่หลายคนก็เดี๋ยวเอาให้เสือไปส่ง ลุงออกมาหรือยังเนี่ย กี่โมงแล้ว
ยืมรถลุงก็ได้ รถลุงไม่ได้เหรอไปด้วยกัน เดี๋ยวให้ปุ๊ไปถามก่อนนะคะเดี๋ยวให้ปุ๊ไปถามก่อนถามลุงก่อน ให้ไปถามก่อน ไปปุ๊ยุบ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ FC ให้กำลังใจครอบครัวบ่าวมืดนะคะเวลาไปถาม ลุงก่อน ไม่ทำให้เหรอปุ๊ เขาค่อยไม่ได้ใช้เลย ดูมันเป็นหรือเปล่า บรรยากาศนะคะ น่าจะไหวนะน่าจะไหวเพราะได้กำลังใจ ค่ะ มีกำลังใจร้อยรอบจิ๊บจิ๊บน้องบ่าวมืดสู้ๆร้อยรอบจิ๊บจิ๊บบรรยากาศก็เป็นใจอากาศเย็นๆหนาวๆ ก่อนจะเดินทางนะคะน้องมอสจะเดินทางเพราะว่าจะต้องไปโรงเรียนนะคะเปิดเทอมเนาะก็มาวิ่งช่วยพ่อนะคะ ร้อยรอบแก้บนนะคะเนื่องจากขอพรแก้ขอพรสำเร็จแล้วนะคะ 36มาสู้ๆสู้ๆ โอ้มีกำลังใจช่วย สู้ๆ น้องวัดไปช่วยแล้วไปสู้โอ้ นี่นะคะตัวช่วย ร้อยรอบไม่ยากนะคะเพราะมีตัวช่วย เร็วๆๆบามืดบามืด สู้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  โอ้โหเครื่องกำลังจะจอด โอ้โหเป็นกำลังใจให้น้องเอ็มนะขอให้สวยนะขอให้หุ่นเท่าแม่ดานะไม่ขอให้หุ่นเท่าแม่ดานะ ไม่เอาเหรอมันนานเกินไปเหรอ เออบรรยากาศดี จะลุกมาเช้าประมาณตี 5โอ้ยกินโป่งเลย ไม่ใช่มันหนักไงไม่รองเท้าเบาเหรอ วิ่งเสร็จก็ไปรดน้ำต้นไม้ต่อเลยไงแล้วก็ทำภารกิจอื่นไปก็ไปอาบน้ำจ้ะแล้วก็ออกมา
ตั้งใจแล้วตั้งใจแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวใส่ชุดสวยไม่ได้นะ หายความงาม